ทนายสาวสวยมากความสามารถเจ้าของฉายา ราชินีแห่งวงการกฎหมาย วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของคิซากิ เอริ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ คิซากิ เอริ ทนายสาวสวย ภรรยาหนึ่งเดียวของยอดนักสืบอย่างโมริโคโกโร่และเป็นแม่ของนางเอกสาวอย่างโมริรัน เธอเป็นทนายที่เก่งกาจจนถึงขั้นได้รับฉายาว่าราชินีแห่งวงการกฎหมายเลยทีเดียว เนื่องจากคดีที่เธอรับว่าความนั้นไม่เคยมีคดีไหนเลย ที่ลูกความของเธอนั้นจะพ่ายแพ้ ซึ่งในวงการกฎหมายนั้น เธอมีคู่แข่งคนสำคัญอย่างอัยการคุโจที่ฟาดฟันกันมาอย่างยาวนานในศาล ซึ่งคิซากิ เอรินั้นเป็นผู้หญิงที่ฉลาดช่างสังเกตและเอาจริงเอาจัง เธอมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่เฉียบแหลม เป็นคนที่ฉลาดระดับพี่โคนันนั้นไม่ค่อยจะกล้าเข้าไปยุ่งด้วยมากนัก โดยในสมัยสาวๆนั้น เธอเคยลงประกวดมิสเทตันที่จะเป็นการประกวดสาวงาม และเพียบพร้อมทุกอย่างในโรงเรียน ซึ่งคนที่ได้คะแนนสูสีกับเธอ ก็คือคุโดยูกิโกะคุณแม่ของคุโดชินิจินั่นเอง ซึ่งในการประกวดครั้งนี้ผลก็ออกมาว่าทั้งคู่นั้นได้รับคะแนนเท่ากัน ซึ่งมีคะแนนหนึ่งหายไปจากการตัดสิน ซึ่งคะแนนนั้นก็เป็นคะแนนของคุณลุงโมริโคโกโร่ซึ่งแน่นอนว่าเธอได้เขียนชื่อของคิซากิเอริเข้าไปนั่นเอง แต่ในจังหวะนั้นเองเขาก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจ จึงได้ตัดสินใจไม่หย่อนบัตรนั้นลงไป ซึ่งสาเหตุที่ลุงโมริเขียนชื่อของเอริลงไปนั้นเพราะว่าเขาเข้าใจว่ามันเป็นการประกวด mistake แปลว่าผิดพลาด จนมาถึงในที่สุดแล้วก็ยังไม่รู้ผลว่าราชินีแห่งเทตันอย่างเอริกับเจ้าหญิงแห่งเทตันอย่างยูกิโกะใครกันแน่ที่เป็นผู้ชนะ ด้านความรักของเธอนั้น เธอเป็นภรรยาหนึ่งเดียวของยอดนักสืบโมริโคโกโร่โดยที่ทั้งสองคนนั้นรู้จักกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งโมริโคโกโร่ในสมัยนั้นเป็นเหมือนนักเลงหัวโจกในโรงเรียนที่มารักกับสาวหัวดีระดับท็อปไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทั้งสองคนก็ยังรักกันดีอยู่เสมอ และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะแยกกันอยู่ แต่ก็ยังคงรักและผูกพันต่อกันเสมอ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในเวลาที่ต่างคนต่างมีอันตราย หรือมีเรื่องทุกข์ใจนั้น อีกฝ่ายก็จะคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจกันอย่างดีเสมอ โดยเอรินั้นจะมีสัตว์เลี้ยงสุดรักสุดหวงอย่างเจ้าแมวน้อยที่มีชื่อว่าโกโร่ที่เธอนั้นตั้งให้มันเป็นตัวแทนของสามีของเธอนั่นเอง โดยสาเหตุที่ทั้งสองคนแยกกันอยู่นั้น เพราะว่าเอริเคืองที่โคโกโร่ว่าเธอทำอาหารไม่อร่อยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของคิซากิเอริราชินีแห่งวงการกฎหมายศรีภรรยาของลุงโมริโคโกโร่ที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆของเราแล้วก็สามารถกดสนับสนุนได้ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ